หลังจากจบเกมนี้เนี่ยพี่ป๊อกเก้าสองเด้งเขาบอกว่ามึงเอาดาวกูไป แถมยังบอกอีกว่าจะดักนะ แต่ว่าไม่เจอรอได้เลยว่าสั้น เกมนี้ผมก็ได้หยิบเป็นแพนด้านะครับ มาดูกันว่าเขาร้อนอะไรในเกมนี้นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เขาก็อาจจะมาทักทายแล้วก็อาจจะมาแซวเล่นแบบขำๆนะ ผมก็เลยถือโอกาสสอนการเดินเกมแพนด้าไปเลยนะครับ แพนด้า patch นี้เนี่ย จะใช้ rune เจาะร้อยก็ได้นะ หรือว่าจะใช้เป็น rune คีก็ได้เหมือนกันนะครับ คีสิบหกก็แรงเหมือนกันนะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ถ้าเจอฮีโร่ที่ไม่ได้ถึกมาก ไม่ได้แท้งจ๋าเนี่ย เอา rune เจาะร้อยไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ห้อยคีมาสองเม็ดแบบเกมนี้เลยนะ ไฟนี้ฝั่งเขามาออกันที่เลนบนนะ แล้วกบรวบสวยแบบนี้รอดยากครับ เอนโซนี่เจ็บจัดเลย ไฟแรกได้มาถึงสอง kill เลยนะ เราทำไปหนึ่ง kill กับหนึ่ง assist นะครับ แถมยังได้ flicker ชาร์ลอตมาด้วย บางคนเนี่ยไปเล่นแพนด้าตามแล้วไม่แรงนะ เหมือนผมเล่นแรกๆเลยนะครับ ที่มันไม่แรงเนี่ยเพราะว่าเราไม่ยอมกดตีนะ บางทีตอน combo เนี่ยเรากด skill สอง หนึ่ง หนึ่งเลยอย่างเงี้ย damage ตอน skill เนี่ยมันเบานะ แต่ damage หลังจากที่ skill แล้วกดตีเนี่ย ตรงนี้แหละแรงมาก ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้ skill เสร็จเนี่ยกดตีก่อนทุกครั้งนะครับสองตีหนึ่งตีหนึ่งตีประมาณนี้นะ skill หนึ่งเนี่ยใช้ได้สองครั้ง skill สองใช้ได้หนึ่งครั้ง ถ้าใช้ผ่านฮีโร่ศัตรูหรือว่า creep เนี่ยมันจะมีโล่เพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะทำการงัดนะ สามารถใช้ขัดฟอเรนติโนได้ หรือว่าใช้ขัดฮีโร่บางตัวได้นิดหน่อยนะ ป่าหรือว่าคู่กลางฝั่งเขายังไม่โผล่เนี่ยผมก็จะไม่แหลมนะครับ จะปล่อยให้เขาเคลียร์เลนก่อน save ตัวเองไว้นะ พอเห็นแล้วว่าเขาโผล่ที่เลนล่างเนี่ย เราค่อยแหลม หาเวลสี่ไปเติมไฟนะครับ
ถอย เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ไม่มีเพื่อนก็เล่นเยอะไม่ได้นะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นกับคนดูนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฝั่งเราเนี่ยเสียมังกรไปนะครับ ต้องหาทางมาเอา Dark Slayer คืน ชาร์ลอตแถบนี้นี่ตัวตบแพนด้าเลยนะ เล่นด้วยยากมากเลยนะครับ ถ้าแพนด้าของไม่นำเนี่ยโดนชาร์ลอตแน่นอนนะ จังหวะที่แพนด้าจะเข้าไปย่ามเนี่ย ชาร์ลอตมันสามารถกะ skill ได้เลยอ่ะ จังหวะนี้ชาร์ลอตน่าจะเสีย flicker นะ ตอนนี้ต้องรีบกลับไปเติมเลือดแล้วก็มาคุม Dark Slayer นะ ฟิลได้ Dark Slayer มานะครับ แต่ก็ไม่รอดนะ รับเพื่อนนะครับ โหแล้วล่วงคู่เลย ต้องเสีย flicker หนีออกมานะครับ ตีเขานี่เล่นกันตึงจัดเลยนะ หา map รอเพื่อนนะครับ
ถูกโจมตี
ตรงนี้เราล่อให้เวเลสเวนอมได้นะ เรียบร้อยฮะ แบบนี้รอดยากครับ แลกสองไป ตอนนี้สกอร์ยังสูสีนะ มันมีจุดเปลี่ยนอยู่นะครับ จุดเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่คลิกซิกเลย เกมนี้นี่กบรวบสวยจัด ผมกะปั๊มชาลอตรัวๆเลยนะ เขาคิดว่าฮีโร่ชนะทางนะครับ ก็เลยประมาทเล่นไปนิดนึง แล้วเรารอเรียนามาซ้อนนะ เห็นไหมครับว่าแผ่นนี้ที่ผมบอกว่าแผ่นนี้มันแบกยากเนี่ยไม่เกินจริงนะ แผ่นกันก่อนเนี่ยแบกง่ายมาก แต่ว่าแผ่นนี้เนี่ย มันสำคัญทุกตำแหน่งเลยนะครับพลาดตำแหน่งหนึ่งนี่โดนย้ำยาวได้เลย Object มาพอดีนะ ก็ได้มังกร ถ้าพลาดตำแหน่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมเนี่ยโดนย้ำได้ เกมนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ออฟเลนเนี่ยโดนเยอะนะ เลนก็เลยพังตามนะครับ จะเป็นผมที่ได้เคลียร์ก่อนตลอดแล้วก็ได้เดินเกมก่อนตลอด แล้วฮีโร่ผมมันเร็วนะ เรียน่ามาปั๊มอีกแล้วนะครับ ถ้าชาลอตตายนี่เสียป้อมบนแน่นอน เรียบร้อยฮะ เป็นโอกาสที่เราจะได้ป้อมบนนะ เขาส่งเวเลสมากันนะครับ ผมจะปั๊มเวเลสต่อด้วย ตอนนี้ชาลอตยังไม่เกิดนะ ป้อมบนเราได้นะ เห็นไหมครับว่าโดนทีเดียวนี่เสียเยอะนะแผ่นนี้ ต้องดู map ดีๆนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนๆสามารถดูการเดินเกมเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้นะ การย้ำเลนหรือว่าการรอเพื่อนมาเติมอะไรประมาณนี้นะครับฮีโร่ที่แพ้ทางเนี่ยก็รอเพื่อนมาเติม damage ได้นะ ตอนนี้เงินนำแล้วชาลอตจะเล่นกับแพนด้ายากละ รอคิกซี่แหลมนะ ถ้างัดโดนเนี่ยโอกาสตายสูงมากเพราะว่าแพนด้า skill ตามมันเยอะนะ skill หนึ่งเคลื่อนที่ได้สองครั้งนะครับ ulti ก็ไกล ขอแค่งัดโดนอ่ะฮีโร่ขาตายนี่โดนหมด จากนั้นก็ไปทำ wave ล่างนะ พยายามดู map นะครับ แล้วก็ดูว่าตัวที่จะมารับเลนเนี่ยเป็นตัวไหน คือถ้าเป็นฮีโร่ที่มันแพ้ทางเราเนี่ย เราดักเก็บได้เลยนะ อย่างเกมนี้เนี่ย มันไม่มีตัวที่มาสู้แพนด้าได้แล้วนะครับ ก็เลยเล่นเยอะได้นะ
ส่งออกไปแล้ว
ไม่ว่าเวเลสหรือว่าชาลอตมาเนี่ยโดนหมดนะ ตอนนี้เงินเรานำมาก ฝั่งเขาเนี่ยตี Dark Slayer นะครับ คิกซี่ไปรับเลนล่างนะ
ultimate ยังไม่
แบบนี้รอดยากครับ
Bloodbath. Double kill.
โดนชาลอตขัดนะ ถ้าตีได้นี่เรียบร้อยเลยชาลอต
An enemy.
เสียดายเลยนะครับ
Legendary.
ฝั่งเราได้ Dark Slayer มาด้วย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมถึงบอกไงว่าถ้าของเท่ากันเนี่ยแพนด้าสู้ชาลอตยากนะ ตอนนี้เงินเรานำนะครับ ก็เลยเล่นง่าย เวทได้เวทนะครับ คีปทุกตัวเนี่ยสำคัญนะ รอคลิกสิกมาพาเล่นนะครับ เหลือบัฟมังกรนะครับตอนนี้ เคิร์ดใกล้หมดแล้วด้วยนะ ถ้าแครี่โยกมาล่างเนี่ยเราก็ไปทำเลนบนนะ ถ้าแครี่ทำบนแล้วก็โยกมาล่าง เพราะว่าแพนด้ามันเติมเร็วนะครับ เป็นฮีโร่ที่เติมเลนเร็วมาก โยกเลนเร็วแล้วก็เติมเลนเร็วนะ ดึงให้เขากลับไปการ wave นะครับ แล้วก็หาจังหวะเล่น เวลาที่ฝั่งเขาไปรับเลนคนนึงเนี่ย แล้วมี fight เนี่ยกำลังคนเราจะมากกว่านะ ตอนนี้ wave บนดันนะครับ
บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด
รอกบเอาแถบออกก่อน มุมนี้มุดสวยมากเลยนะ โดนแถบเอลสูก่อนนะครับ แต่ว่าคลิกติกเข้าสวย เอลสูเขา ulti หนีผมนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ วางแถบเจอแล้วสะดุ้ง ulti หนีนะ ไปโดนคลิกติกรวบพอดี โอ้โห แล้วแบบนี้รอดยากเลยครับ fight เดียวเลย แรงไทย fight เดียวเลยครับ การเดินเกมแพนด้าก็ประมาณนี้เลยนะ patch นี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ เจอแท้งเยอะๆเนี่ย อาจจะเน้น rune คีก็ได้ หรือว่าถ้าเจอฮีโร่บางเยอะเนี่ย ก็ใช้ rune เจาะร้อยไปเลยนะ rune เจาะร้อยเนี่ยมันคำนวณ damage ง่ายด้วยนะครับ มันจะพอเดาออกว่า skill ชุดนี้ตายหรือไม่ตายนะ แต่ถ้า rune คีเนี่ยบางทีเราต้องพึ่งดวงนิดนึง ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ